บทที่ 22 เพลิงพิฆาต ฉือง่วนเพ็งตื่นตระหนกตกใจอย่างเงียบๆและแล้วจึงรีบยื่นมือไปตะปบคว้าเอาแผลบางเบานั้นขึ้นมาทันที แต่ทว่าแผลบางเบาผืนนั้น ไม่เพียงจะแนบสนิทติดกับผนังเหล็กเท่านั้น มีหนำซ้ำยังไม่ทราบว่าได้ทอขึ้นด้วยวัตถุสิ่งใด เพราะมันลื่นจนมิอาจจะกำได้ติดมือเลยจึงไม่มีทางที่จะขยำกำขึ้นอย่างใจนึกด้วยพลังฝีมือของฉือง่วนเพ็งยามนี้ มันได้สูงล้ำแกร่งกล้าเพียงใดแล้ว การตะปบคว้าไปในครั้งนี้ นับว่ามีพลังอันกล้าแข็งที่เพียงพอต่อการทลายศิลา ให้เป็นผงธุลีได้อย่างง่ายดายแต่ทว่านิ้วทั้งห้าที่ขยุ่มไปบนแผลบางเบานี้กลับไม่อาจจะใช้พลังออกไปได้เลยแม้แต่น้อย ฉือง่วนเพ็งยิ่งตื่นตระหนกตกใจยิ่งกว่าเดิม ดังนั้นจึงรีบใช้กระบี่พิฆาตรักกรีดไปบนแผลบางเบาผืนนั้น ไปมาหลายครั้งแต่ทว่าด้วยความคงกล้าของกระบี่พิฆาตรักนี้กลับมิอาจที่จะขีดข่วนให้เป็นรอยอยู่บนแผลบางเบานี้แม้แต่น้อย อย่าว่าแต่จะกรีดให้มันขาดออกจากกันเลยในใจของฉือง่วนเพ็งจึงทราบชัดว่าที่เบื้องหลังของแผลบางเบานี้ เป็นผนังเหล็กที่อย่างมากก็หนาไม่เกิน2 นิ้ว แต่ว่าการจะทำลายแผลบางเบาที่ขึงแนบแน่นอยู่กับผนังเหล็กนั้นไปเสียก่อนตนจึงจะสามารถทะลวงออกไปได้ ฉือง่วนเพ็งยืนอย่างงุนงงอยู่ตรงหน้าแผลบางเบานั้นเป็นเวลาครู่หนึ่ง และพลันก็หัวเราะอย่างที่อดจะสุดกลั้นมิได้ที่แท้ฉือง่วนเพ็งได้หวนคิดขึ้นว่า ทั่วทั้งสี่ด้านของห้องนี้ต่างก็กลุไว้ด้วยผนังเหล็กอันหนาทึบ แต่ก็ไม่แน่ว่าทุกด้านต่างก็จะเป็นเหล็กสองชั้น และในระหว่างก็ขึงไว้ด้วยแผลอันบางเบาประหลาดเยี่ยงนี้โดยทั่วห้อง ขอเพียงแต่ให้มีเพียงแห่งเดียว ที่ไม่ใช่ขึงกั้นไว้ด้วยแผลบางเบานี้แล้ว ตนก็จะสามารถทลายออกไปได้โดยไม่ยากนักเมื่อครู่คิดได้เช่นนั้นก็จึงรีบเร่งฝีมือเข้ากระทำไปตามความคิดทันที เพียงเวลาอีกครู่เดียว ก็มีเสียงเปลืองปรางตึงตังดังขึ้นหลายครั้ง แล้วผนังอีกสามด้านของห้องและเพดานพร้อมทั้งพื้นห้องซึ่งตนได้ยืนอยู่ก็ได้ถูกกระบี่พิฆาตรักกรีดทลายออกเป็นช่องซึ่งยาวประมาณ3 เสียพร้อมทั้งเหล็กหนาก็ได้ร่วงหล่นลงกองสุมอยู่กับพื้นแต่ถ้าว่าเมื่อแผ่นเหล็กได้ร่วงหล่นลงมาแล้ว ก็เป็นเยี่ยงอย่างเมื่อครู่นี้ทุกประการโดยปรากฏมีประกายสีเทาอย่างเลือนราง ทำให้เห็นว่าทุกด้านของผนังนั้น มีแผลเบาบางชนิดนี้คั่นกลางอยู่ทุกแห่งหนเฉืองง่วนเพ็งนั้นได้ฝากความหวังครั้งสุดท้ายอยู่บนพื้นที่ตนเหยียบ ดังนั้นจึงได้แกว่งกระบี่พิฆาตรักกรีดไปบนพื้นจนมีความกว้างประมาณ3 เสียแล้ว จึงใช้ปลายกระบี่พิฆาตรักงัดเอาแผ่นเหล็กนั้นขึ้นมา และความหวังครั้งสุดท้ายของเฉียงง่วนเพ็งก็ละลายหายไปเป็นอากาศสธาตุอีก พื้นเหล็กที่เบื้องเท้าของตนนั้นเมื่อได้ถูกงัดขึ้นมาแล้วสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาก็คือ ประกายสีเทาอันวูบวาบของแผลบางเบาเช่นเดียวกัน เฉืองง่วนเพ็งมาในคฤหาสน์ของเอี้ยเทงเหงในครั้งนี้ มาดแม้นจะตั้งปณิธานแล้วว่า ยอมตายขายชีวิตอย่างไม่เสียดาย หากแม้สามารถตายร่วมกับเอี้ยเทงเหงในครั้งนี้ ก็จะไม่ขมวดคิ้วนิ้วหน้าเสียดายชีวิตเลยแม้แต่น้อย แต่ทว่าอันการที่จะต้องถูกคล้องตายอย่างไร้ต้นสายปลายเหตุ ภายในห้องนี้ เฉืองง่วนเพ็งก็มีความไม่ยินยอม และก็ยังเสียดายในชีวิตโดยมิอาจจะหลับตาตายได้เลยดังนั้นเองในใจจึงได้บังเกิดความร้อนรุ่มแค้นเคืองอย่างทุรนทุราย ขณะเวลานั้นเองก็มีเสียงที่เยือกเย็นเหี้ยมเกรียมดังเข้ามาว่าเฉือเซี่ยงกงที่แท้กระบี่พิฆาตรักก็ยังอยู่ที่ท่านดอกหรือ เฉืองง่วนเพ็งตวาดด้วยความโกรธว่าใช่แล้วจะเป็นเยี่ยงอะไรคนผู้นั้นก็เปล่งเสียงหัวเราะอย่างพิกลแสนระคายหูโดยไม่หยุดยั้งแล้วจึงกล่าวเมื่อครู่นี้ปรากฏเสียงดังตึงตังโครมครามสั่นอยู่ภายในห้องทึบ ซึ่งย่อมจะเป็นเพราะการใช้กระบี่พิฆาตรักเข้ากรีดทำลายผนังเหล็กอย่างแน่นอนโดยหวังจะหลุดรอดออกไป แต่ไม่ทราบชื่อเสี่ยงกงเหตุไรจึงยังไม่ยอมออกมาหรือว่ามีความลุ่มหลงต่ออากาศอันอบอุ่นทั้งห้องลับนี้กระมัง ฉือง่วนเพ็งได้ยินคนนั้นเอ่ยเสียดสีเย้ยหยันต่อตนเช่นนั้น ก็ยิ่งปรากฏความแค้นเคืองขึ้นอีกมากนะ แต่ทว่าในพร้อมกันนั้น ก็ฉุกใจได้คิดในเรื่องหนึ่งขึ้นได้ทันที ทั้งนี้ก็เพราะว่า ตั้งแต่ตนได้ยินเสียงเผาไหม้ของกองไม้แล้วจวบจนกระทั่งบัดนี้ อย่างน้อยก็ต้องเป็นเวลาครึ่งชั่วยามแล้ว แต่เหตุไฉนตนจึงไม่รู้สึกร้อนรุ่มขึ้นเลยแม้แต่น้อย เมื่อได้คิดเช่นนี้ก็รีบอาศัยจากประกายของกระบี่มองไปที่พื้นทันที ก็เห็นหนังสือต่างๆที่กองอยู่บนพื้นขณะนี้ได้งองุ้มขึ้นมาจากทางมุมของกระดาษอยู่ทุกแผ่นแล้ว แสดงว่าได้ถูกความร้อนจนกระทั่งงอกรอบขึ้น แต่เฉิงเพ่งในยามนี้กลับไม่ได้รู้สึกร้อนรุ่มเลยแม้แต่น้อยเป็นความจริง จึงได้ยื่นมือไปกดบนพื้นแต่ก็ไม่รู้สึกว่าจะมีความร้อนเลยแม้แต่เล็กน้อย เฉิงง่วนเพ่งยืนอย่างงงงันเป็นเวลาครู่ใหญ่ ก็ยังไม่เข้าใจถึงสาเหตุของความในนี้ แต่ก็ยังคงได้ยินทางเบื้องนอกส่งเสียงมาอีกว่า ชื่อเสี่ยงกง ข้าพเจ้าได้บอกก่อนแล้วว่าภายในคฤหาสน์ของท่านสิงกุงนี้ ตกแต่งก่อสร้างกันอย่างประหลาดล้ำแสนพิสดารซึ่งท่านนั้นมิอาจจะคาดเดาครุ่นคิดได้ขณะนี้ท่านคงได้เห็นถึงแพรอันเบาบางที่มีประกายอันแข็งกล้าแล้ว ท่านทราบหรือไม่ว่าเป็นของสิ่งใด เฉียงง่วนเพ็งก็ครุ่นคิดไม่ออกและก็ไม่ทราบว่าอันแพรบางเบาสีเทานั้นจะเป็นวัตถุสิ่งใดกันแน่ดังนั้นจึงได้เอ่ยถามไปทันทีว่า เป็นอะไรหรือ เสียงอันประหลาดนั้นดังมาว่าให้ท่านได้เปิดหูเปิดตาในยามก่อนที่จะตายไป เป็นเรื่องที่มีกุศลอยู่ดอกฉือง่วนเพ็งได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกคลางแคลงใจขึ้นอีกกว่าเดิมมากมายนักฉือง่วนเพ็งครุ่นคิดในใจว่าคนที่ส่งเสียงอยู่ทางเบื้องนอกนี้ มาดแม้นตนไม่ทราบว่าจะเป็นผู้ใดกันแน่แต่ก็ย่อมจะต้องเป็นบริวารที่มีตำแหน่งสูง ของเอียดเทียงเหงอย่างแน่นอน และเมื่อฟังจากน้ำเสียงของมันนี้ คล้ายจะมีความเชื่อมั่นว่า ตนจะต้องเสียชีวิตภายในเวลาอันรวดเร็วโดยไม่มีทางจะช่วยเหลืออย่างไรได้อีกแล้ว แต่ขณะนั้นตนยังรู้สึกปกติดีทุกประการโดยไม่ได้มีความผิดปกติอย่างใดเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย เฉือง่วนเพ็งครุ่นคิดไปพลางก็จ้องมองไปตามพื้นล่างไปพลางแต่สิ่งที่ปรากฏแก่สายตานั้นได้ทำให้เฉือง่วนเพ็งระทึกใจอย่างรุนแรงทันทีทั้งนี้เพราะสิ่งที่ได้เห็นนั้นคือกระดาษหลายๆใบที่ได้แนบอยู่กับพื้น ขณะนี้ได้ถูกรมจนเกรียมกรอบเป็นสีเหลืองไปแล้วมันก็แสดงได้อย่างชัดแจ้งแล้วว่าอุณหภูมิภายในห้องลับนี้ได้สูงขึ้นอย่างร้อนแรงและเหตุไฉนตนจึงไม่ได้มีความรู้สึกแต่อย่างใดเลยแม้แต่น้อยเฉือง่วนเพ็งในยามนั้นมาดแม้นจะคิดมิออกถึงเหตุผลของตนในการที่สามารถทนทานความร้อนได้ถึงเพียงนี้ แต่ก็ยังเข้าใจว่านี่เป็นหนทางเดียวที่ตนจะมีโอกาสหนีหลุดรอดออกไปได้ ดังนั้นเฉือง่วนเพ็งจึงแสร้งทำเป็นหอบอย่างถี่เร็ว และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ขาดเป็นห่วงๆว่ามันเป็นวัตถุใดกันแน่ คนผู้นั้นหัวเราะเสียงประหลาดและกล่าวว่าวัตถุนี้เรียกว่าปานจักจั่นฟ้า ในโลกอันกว้างขวางนี้ นอกจากผงทรายทองที่แข็งแกร่งปานเหล็กเพชร จึงจะสามารถแทงทะลุและเย็บมันได้แล้ว ก็ไม่มีวัตถุสิ่งอื่นที่จะสามารถแทงมันทะลุได้ กระบี่พิฆาตรักแม้ว่าจะเป็นกระบี่วิเศษหาไม่ได้อีกแล้วในโลกนี้และก็ไม่มีประโยชน์อันใดต่อปานจักจั่นฟ้าเลย มาดมิเช่นนั้นสิงจิวเจ๊กกุงเหตุไฉนจึงยินยอมให้ท่านมีกระบี่พิฆาตรักอยู่ในตัวได้อีกและเหตุไฉนจึงนำให้ท่านเข้ามาภายในห้องนี้ได้ท่านนี้จงออมกำลังไว้รอความตายจะประเสริฐกว่า ฉือง่วนเพ็งนั้นทราบอยู่แน่แก่ใจแล้วว่าในเมื่อคนผู้นี้เข้าใจว่าตนไม่มีทางที่จะรอดพ้นจากความตายไปได้ ดังนั้นคำพูดที่กล่าวออกมาย่อมจะต้องสัตย์จริงไม่อำพรางเป็นแน่แต่แผลปานจักจั่นฟ้านี้ก็เป็นสิ่งที่ตนไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยจริงๆกระบี่พิฆาตรักของตนเมื่อได้กรีดผ่านไปแล้ว แต่ก็มิอาจที่จะกระทบกระทั่งให้ปานจักจั่นฟ้าต้องบุบสลายเสียหายไปเลยแม้แต่น้อยจึงคิดว่าอันคฤหาสน์อันโอฬารสง่าของเอี้ยเทียงแห่งนี้คงจะได้มีการตกแต่งก่อสร้างอย่างพิสดารที่ยากยิ่งที่ผู้อื่นจะคาดเดาและครุ่นคำนึงถึงได้เลยฉือง่วนเพ็งจึงถามออกไปอีกด้วยน้ำเสียงอันอิดโรยว่า ผู้ที่ให้ฉายเพลิงคลอกเรานี้เป็นผู้ใดรับคำสั่งจากเอี้ยเถงเหงหรือ คนผู้นั้นตอบว่าแน่นอนฉือเซี่ยงกงนี่เป็นผลที่ได้รับจากการตั้งตัวเป็นศัตรูของท่านเอี้ยสิงกุง ฉือง่วนเพ็งหัวเราะเสียงยาวนานและกล่าวว่า ขณะนี้ข้าพเจ้ามิได้รู้สึกผิดปกติไปเลยแม้แต่น้อย น่ากลัวว่าพวกท่านจะเปลืองกำลังเสียสมองไปโดยเปล่าประโยชน์อย่างแน่นอน คำพูดของฉือง่วนเพ็งเพิ่งจะหลุดออกจากปากก็ได้ยินเสียงของคนผู้นั้นหัวเราะอย่างพิกลดังขึ้นอีกมาว่า เฉอเซี่ยงกงท่านอย่าได้กัดฟันแข็งใจทนเป็นวีรบุรุษไปเลย ขณะนี้ผนังเหล็กทางนอกห้อง ก็ได้ถูกเผาผลาญจนเป็นสีแดงคล้ำแล้ว และกระดาษภายในห้องก็ถูกรมจนเกรียมกรอบเหลืองไปหมดใช่หรือไม่ ฉือง่วนเพ็งเหลียวมองไปก็เห็นว่าจริงดังคำพูดนั้นจึงได้ตอบว่า ใช่แล้วคนผู้นั้นจึงได้ตอบออกมาอีกว่าอาจบางทีท่านนั้นมีพลังภายในที่ลึกล้ำแกร่งกล้าซึ่งพอจะกัดฟันแข็งใจทนต่อไปได้อีกแต่ภายในอีกประมาณครึ่งชั่วยามให้หลังเมื่อผนังเหล็กทางด้านนอกของห้องได้ถูกเผาจนเป็นสีแดงฉานและผนังภายในเป็นสีแดงคล้ำกระดาษภายในห้องก็ลุกไหม้ขึ้นแล้วก็จะเป็นเวลาที่ท่านต้องถูกเผาผลาญเป็นเถ้าถ่านไปเช่นนั้น ฉือง่วนเพ็งเมื่อได้ยินคำพูดเช่นนั้นแล้วก็มิได้เอ่ยปากตอบคำไปอีกแต่ใช้เท้าของตนเดินพล่านไปมาอยู่ภายในห้องเวลาผ่านไปไม่นานนักก็เห็นกระดาษบนพื้นปรากฏมีควันลุกขโมงและก็ได้กลายเป็นเถ้าถ่านไปในพริบตาจริงๆเวลาผ่านไปอีกไม่นานรองเท้าที่สวมใส่อยู่ก็ปรากฏมีควันขึ้นมาแล้วแต่ทว่าฉือง่วนเพ็งในยามนั้นยังไม่ได้รู้สึกร้อนรุ่มแต่อย่างใดเลยแม้แต่น้อยและในส่วนตัวของฉือง่วนเพ็ง ยังรู้สึกมีความอบอุ่นขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยเท่านั้นเอง ดังนั้นจึงสลัดรองเท้าให้กระเด็นเหลือเท้าอันเปล่าเปลือยยืนอยู่บนพื้นอย่างปกติและเพียงแต่รู้สึกว่าพื้นแผ่นเหล็กที่เบื้องล่างนั้นมีความอบอุ่นขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยเท่านั้นเองฉือง่วนเพ็งครุ่นคิดไปมาอย่างข้องกังขาและรู้สึกว่าหรือพวกบรรดาเหล่านั้นมาดแม้นจะมีท่าทีอันเหี้ยนกระหือโหดร้าย แต่ก็ได้ลอบช่วยเหลือตนอย่างลับๆโดยการใช้เล่ห์อุบายประการใด เพื่อให้ตนไม่ต้องเสียชีวิตไปเพราะการนี้ ฉือง่วนเพ็งจึงเดินไปมาอยู่ภายในห้องอย่างครุ่นคิดและคำนวณเวลาที่ผ่านไป ตอนนั้นก็คล้ายดังอยู่ภายในห้องไปแล้วกว่าหนึ่งชั่วยาม ยามเมื่อฉือง่วนเพ็งก้มลงมองไปบนพื้นอีกครั้งหนึ่งก็มีความตื่นตระหนกจนสะท้านไปทั้งร่างเพราะว่ากระดาษที่กลาดเกลื่อนอยู่บนพื้นขณะนี้ก็ได้ถูกเผาผลาญจนกลายเป็นเถ้าถ่านไปหมดสิ้น มีหนำซ้ำผนังห้องและพื้นห้องก็ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำไป มันเป็นการแสดงว่าทั่วทุกด้านของห้องได้ถูกเผาผลาญด้วยเพลิงจนกระทั่งบรรลุถึงจุดสูงสุดแล้วแต่ทว่าฉือง่วนเพ็งตั้งแต่แรกเริ่มจวบจนบัดนี้แม้กระทั่งเหงื่อสักหยดก็มิได้หยาดลงมาเลยฉือง่วนเพ็งความจริงแต่แรกก็คิดจะเย้ยหยันแดกดันฝ่ายตรงข้ามไปบ้าง แต่เมื่อจุกใจได้คิดจึงเปลี่ยนความคิดทันทียืนอย่างสงบเงียบขรึมรอดูท่าทีต่อไปอย่างเยือกเย็นก็ได้ยินเสียงอันเหี้ยมเกรียมเย็นชาดังแว่วจากภายนอกผนังเหล็กว่าเฉอเซี่ยงกงเฉอเซี่ยงกงฉือง่วนเพ็งก็ระงับใจไม่ยอมเอ่ยปากตอบเสียงนั้นยังคงเรียกร้องอยู่หลายครั้ง จากนั้นจึงได้เปล่งเสียงหัวเราะอันประหลาดระคายหูและสั่งขึ้นว่าดับไฟให้หมดและในขณะนั้นเองก็ปรากฏเสียงดังฉี่ๆขึ้นอย่างไม่ขาดระยะซึ่งก็คิดว่าผู้คนทางเมืองนอกคงกำลังใช้น้ำดับไฟอยู่อย่างเข้มแข็งในใจของเฉิงง่วนเพ็งก็จึงมีความปิติยินดีขึ้นอย่างเงียบๆทั้งนี้เพราะตนไม่ได้เป็นอันตรายจากการถูกไฟคลอกครั้งนี้ไปเลยแม้แต่น้อยเวลาผ่านไปอีกครู่หนึ่งก็ได้ยินคนผู้นั้นกล่าวอีกว่าใช้ได้แล้วเฉิงง่วนเพ็งก็ได้เสียชีวิตแล้วท่านเจ้านายก็จะลดน้อยศัตรูที่แกร่งกล้าไปอีกหนึ่งคนซึ่งคิดว่าเมื่อท่านได้กลับมาแล้ว คงจะต้องให้รางวัลมากมาย พวกเจ้าไปกันได้ ในเสียงของคนอีกผู้หนึ่งดังขึ้นมาว่า และกระบี่พิฆาตรักด้ามนั้นก็เป็นของวิเศษที่ท่านสิงกุงมีความปรารถนาจะได้มานาน คนผู้นั้นเมื่อเอ่ยได้เพียงคำเดียว ก็ได้ยินเสียงอันเย็นชาตะคอกไล่ให้ผลออกไปว่า เราย่อมจะมีแผนการเอง ผู้ใดต้องการให้เจ้ามาปากมากด้วย ยังไม่รีบถอยไปอีกหรือ จากนั้นที่ภายนอกก็ได้เงียบงันไปเวลาครู่หนึ่ง ฉือง่วนเพ็งเมื่อได้ยินถึงตอนนี้ ก็มีความยินดีอย่างเปี่ยมล้น ทั้งนี้เพราะฉือง่วนเพ็งทราบว่า คนผู้นั้นคงไม่ได้คาดคิดว่า ตนจะรอดพ้นจากการถูกไฟคลอกในครั้งนี้ไปได้มิหนำซ้ำยังจะเข้ามาเอากระบี่พิฆาตรักจากตนไปอีกเมื่อมันเข้ามาตนก็จะหลบหนีออกไปได้อย่างง่ายดายเป็นที่สุดแน่นอนในเมื่อโอกาสที่จะรอดชีวิตเยี่ยงนี้แล้ว ฉือง่วนเพ็งจึงมีจิตใจคึกคักขึ้นในบัดดล เดินเข้ามายืน อย่างใจกลางห้องอย่างสงบนิ่ง ได้ยินเสียงดังฉี่ๆอยู่ติดต่อกันอย่างไม่ขาดระยะ จึงครุ่นคิดว่า ผู้คนทางเบื้องนอกคงกำลังจะสาดน้ำใส่ผนังเหล็กนี้เพื่อจะให้ความร้อนลดต่ำลงเวลาผ่านไปอีกครึ่งชั่วยามอย่างสงบก็ได้ยินเสียงดังโครมขึ้นที่ทางเบื้องนอกของห้องเหล็กจากนั้นจึงได้มีเสียงคนร้องขึ้นว่า ลวกมือจริงอีกคนหนึ่งจึงได้กล่าวขึ้นมาว่ากระบี่พิฆาตรักอาจจะถูกเผาละลายไปหรือไม่อีกคนหนึ่งตึงตวาดดุขึ้นว่าโง่บัดซบกระบี่พิฆาตรักนี้นับว่าเป็นของวิเศษสุดของแผ่นดินมันเผาเป็นเถ้าถ่านไปก็แต่เฉพาะแต่เฉิงง่วนเพ็งเท่านั้นเอง จากนั้นก็จึงได้มีเสียงหัวเราะอย่างครื้นเครงจากคนหลายๆคนดังประสานกันขึ้น เฉิงง่วนเพ็งสะกดกลั้นใจไว้อย่างเต็มที่ โดยไม่ได้เอ่ยปากเปล่งเสียงเลย ไม่นานนักก็มีเสียงดังเปลืองดังขึ้นมาเฉิงง่วนเพ็งจึงมองตามไปทันทีก็เห็นผนังเหล็กที่เบื้องหน้านั้น ได้เคลื่อนไปทางด้านข้างอย่างเชื่องช้า จนปรากฏช่องใหม่ประมาณ3 เสี้ยวเศษเฉิงง่วนเพ็งยังคงยืนอยู่กลางห้องอย่างสงบเฉยแน่วนิ่ง มีคนสองคนเดินก้มศีรษะเข้ามาภายในห้อง เฉิงง่วนเพ็งจึงแค่นเสียงหัวเราะอย่างเย็นชาแล้วกล่าวว่าประเสริฐแท้ คำพูดที่ออกมาของเฉิงง่วนเพ็งนี้ ไม่ได้กล่าวอย่างดังกังวานนัก แต่ผู้ที่ได้เข้ามาทั้งสองคนนี้ เมื่อได้ยินว่าภายในห้องเหล็กนี้ยังมีเสียงผู้คนอีกจึงรีบเงยหน้าขึ้นอย่างฉับพลัน ก็เห็นเฉิงง่วนเพ็งยังคงยืนนิ่งอย่างสง่า ความตื่นตกใจในครั้งนี้ใหญ่หลวงเป็นยิ่งนักจนควันกระเจิง ในยามนั้นคนทั้งสองต่างเมื่อมองตะลึงอย่างงงงันโดยไม่ทราบว่าจะกระทำอย่างไรดีเฉิงง่วนเพ็งไหนเลยจะยินยอมปล่อยให้คนทั้งสองได้มีโอกาสหนีรอดออกไปอีกได้ขยับร่างเพียงครั้งเดียวก็พลิ้วเข้าไปใกล้กับคนทั้งสองแล้วกระบี่พิฆาตรักก็ปาดจากซ้ายไปขวาด้วยกระบวนท่าในวิชากระบี่ลมกรด ซึ่งถ่ายทอดมาจากอาจารย์แต่ดั้งเดิมทำให้ประกายสีเขียวเรืองนั้นพุ่งปราดออกไปอย่างน่าตื่นกลัว จู่โจมอย่างที่ทรวงอกของคนทั้งสองอย่างฉับพลันทันที คนทั้งสองนั้นมีผู้หนึ่งที่ทรงฝีมืออันต่ำต้อย ดังนั้นจึงได้ตื่นตะลึงจนงงงันไปอยู่นานแล้ว ทั้งนี้เพราะในความคาดคิดคำนึงของมันทั้งสอง ฉือง่วนเพ็งควรจะถูกเผาผลาญกลายเป็นเถ้าถ่านไปเสียนาน แต่ขณะนี้พอเปิดประตูลับออกฉือง่วนเพ็งกลับยืนสง่าอยู่อย่างที่เดิม ซึ่งเป็นเรื่องยากยิ่งนักที่จะคาดเดาถึงความในได้เลย จึงต่างก็ยืนอย่างอกสั่นขวัญหาย เมื่อกระบี่พิฆาตรักจู่โจมเข้ามาแล้ว แม้กระทั่งการหลบหลีกก็ครุ่นคิดไม่ออก เพียงแต่ได้แผดเสียงร้องอันพิกลเล็กน้อย ก็ได้ล้มฟุบสิ้นใจไปกับพื้น ส่วนอีกผู้หนึ่งที่มีฝีมือสูงล้ำ นับเป็นหนึ่งในสี่องครักษ์ของคฤหาสน์เอี้ยเทียงเหงมาดแม้นจะเป็นเรื่องที่อุบัตินอกเหนือความคาดคิด ในชั่วขณะนั้นก็รู้สึกตื่นตะลึงโดยไม่ทราบว่าความในเป็นอย่างไร แต่เมื่อเห็นเฉิงง่วนเพ็งควงกระบี่ปราดเข้ามาเช่นนั้น ก็ยังรู้จักหลบหลีกไปยังด้านข้างอย่างรวดเร็ว เมื่อได้เบี่ยงร่างพลิ้วหนีออกไปแล้ว ปลายกระบี่พิฆาตรักอันเย็นจะเยือกก็ได้เฉียดผ่านทรวงอกไป จนเหงื่อการแตกพลักทันที ฉือง่วนเพ็งใช้เพียงกระบวนท่าเดียว ก็รุกไล่จนคนทั้งสองต้องแตกกระเจิง ดังนั้นจึงรีบปล่อยฝีเท้าพุ่งปราดออกไปทางประตูลับที่กว้างเพียง3 เสีย อย่างรวดเร็วดังราวกับสายฟ้า พอโผล่พ้นประตูห้องลับไปได้ ก็เห็นที่เบื้องนอกนั้นยังมีหญ้าแห้งและเศษไม้อยู่อีกมากมาย บนพื้นนั้นก็เนืองนองไปด้วยน้ำอย่างแฉะ และยังมีบริวารอีก 7-8 คนที่รออยู่ในที่นั้น เมื่อเห็นเฉิงง่วนเพ็งโผล่ออกมาจึงเอ่ยว่า กระบี่พิฆาตรักได้มาแล้วหรือ คนบรรดาเหล่านี้คงต่างเข้าใจว่าเฉิงง่วนเพ็งได้ตายไปแล้ว คนผู้ซึ่งได้เข้าไปภายในห้องทั้งสอง ก็ได้กระบี่พิฆาตรักมาอย่างง่ายดายเป็นที่สุด จบจนไม่ได้เอ่ยออกมาจบคำ และมองไปอย่างแน่ชัดอีกครั้งหนึ่งแล้ว จึงเห็นได้ว่าผู้ที่ยืนอย่างเงียบเกรียมเป็นสง่าอยู่เบื้องหน้านั้น ไม่ใช่ผู้อื่นเลย คือฉือง่วนเพ็งนั่นเอง ในขณะนั้นผู้คนทั้ง 7-8 คน ก็จึงตื่นตระหนกใจ จนหน้าซีดขาวและอกสั่นขวัญหายไป ในขณะนั้นเอง ก็บังเกิดเสียงกูอันประหลาดพิกลดังออกมาจากห้องลับทันที แล้วเงาร่างของคนผู้หนึ่งก็พุ่งปราดออก มาจากห้องลับดังราวกับเหินบิน มันผู้นี้คือชายฉกรรจ์ร่างผอมเกร็งที่หลบหนีรอดไปจากกระบี่พิฆาตรัก ซึ่งยังอยู่ในห้องลับนั่นเอง พอมันปรากฏตัวออก ก็จึงตวาดไปด้วยเสียงอันเข้มแข็งและลุกลนว่า จงรีบรัวระฆังบอกอันตรายเถิด และเรียกให้ตั้งค่ายกระบี่ผนึกกำลังหก พร้อมทั้งเรียกสี่องครักษ์ อย่าให้คนเหล่านั้นปล่อยละเลยให้ฉือง่วนเพ็งหนีรอดออกไปจากคฤหาสน์นี้ ฉือง่วนเพ็งได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า ท่านจงอย่าได้ใฝ่ฝันไปเลย แม้กระทั่งห้องเหล็กที่กลุไว้ด้วยปานจักจั่นฟ้า ก็ยังมิอาจจะกักขังข้าพเจ้าได้เลย ค่ายกระบี่ผนึกกำลังหกหรือสี่องครักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ยังจะมากักกันข้าพเจ้าได้อยู่อีกหรือ และในช่วงเวลาที่เอ่ยคำพูดออกไปนี้ ก็ได้ยินเสียงระฆังรัวอย่างทีเร็วเป็นการแจ้งเหตุร้าย ฉือง่วนเพ็งจึงครุ่นคิดในใจว่า กระบวนค่ายกระบี่ผนึกกำลังหกนั้น ตนก็ได้เห็นมาแล้ว คิดว่าสี่องครักษ์ผู้ยิ่งใหญ่คงจะเป็นผู้ทรงฝีมืออันดับสูงของบุลิม ที่มีอัจฉริยะ ตนนั้นกับพวกมันไม่ได้มีข้ออาฆาตแค้นอย่างไรกันเลย ใหญ่จึงจะต้องมาลงมือต่อสู้กับพวกมันด้วย ควรจะรีบรุดไปที่หุบเขาจอมพูด จึงจะเป็นการสมควร เมื่อตกลงใจเช่นนั้นก็กอดแกว่งกระบี่พิฆาตรักขึ้นและตวาดเสียงเข้มไปว่า ข้าพเจ้ามาในที่นี้ เพื่อติดตามล้างแค้นต่อเอี้ยเทียงเหงเท่านั้นเอง กับพวกท่านทั้งหลายนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องอันใดด้วยเลยแม้แต่น้อย หากแม้จะสกัดกั้นขวางทางข้าพเจ้าไว้ คมกระบี่พิฆาตรัก ก็จะไม่ไว้น้ำใจไมตรีอย่างไรอีกแล้ว ฉือง่วนเพ็งกล่าวไปพลาง ก็บุกทะลวงฝ่าไปทางเบื้องหน้าอย่างดุดันทันที ผู้คน 7-8 คนที่อยู่ทางเบื้องหน้า เมื่อเห็นฉือง่วนเพ็งบุกทะลวงมาอย่างดุร้ายเช่นนั้น ก็จึงรีบพลิ้วร่างเบี่ยงหลบออกไป ยังสองฟากข้างทันที แต่ถ้าว่าร่างที่ผอมเกร็งที่อยู่เบื้องหลังของฉือง่วนเพ็งกลับกูเสียงยาวๆขึ้น แล้วก็ได้โผล่พุ่งกายเข้ามาสกัดกั้นขวางทางฉือง่วนเพ็งเอาไว้ ฉือง่วนเพ็งแค่นเสียงหัวเราะแล้วกล่าวว่าท่านเป็นใคร คนผู้นั้นเปล่งเสียงหัวเราะอย่างเงียบเกรียมเย็นชา ฉือง่วนเพ็งพอได้ยินน้ำเสียงนี้เข้าก็จำได้ว่าที่ตนถูกกักขังอยู่ภายในห้องลับนั้น ผู้ซึ่งอยู่เบื้องนอกคอยสั่งการจุดไฟคลอกตัวนั้น ก็คือคนผู้นี้นั่นเองจึงได้เอ่ยปากเยาะเย้ยเสียดสีตน และได้ยินมันกล่าวว่ามิกล้าข้าพเจ้าแซ่โตนามซ่งโคยเป็นหนึ่งในสี่องครักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ของคฤหาสน์สิงกุง ฉือง่วนเพ็งกล่าวเรียบๆว่าเมื่อครู่นี้ท่านสามารถหลบคมกระบี่พิฆาตรักของข้าพเจ้าไปได้ก็นับว่าเป็นโชคอันมหาศาลอยู่แล้วหากแม้ยังไม่รู้จักดีรู้จักชั่วอีกแล้วข้าพเจ้าหวังแต่จะทะลวงฝ่าออกไปจากคฤหาสน์สิงกุงท่านก็มิอาจจะรอดพ้นจากเคราะห์กรรมของชีวิตได้ดอกโต้สงโคยกล่าวอย่างเหี้ยมเกรียมว่าท่านผู้กล้าหาญแท้เชื่อในสภาพเช่นนี้ท่านยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ข้าพเจ้าโตทรงโคย รู้สึกนับถือเป็นอย่างยิ่งแต่เมื่อเอี้ยสิงกุงและมอบท่านให้กับข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าก็ย่อมจะต้องกระทำตามภาระนี้จนสุดความสามารถ จบบทที่ 22